ไอ้เป่าจะเล่นเป็ดไอ้เป่าจะเล่นเป็ด มองอะไรบ้าบอ ไม่เคยเห็นคนหน้าตาดีไง ฮะ บ้าบอไม่เคยเห็นคนหน้าตาดีไง โอ้ดูบิดขี้เกียจตูดโด่งเลยโอ้ หาวแหละ เป้า ไอ้เป้า พ่อยังไม่ได้ลงไปข้างล่างเลย บ้าบ้า ตุ้งเจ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 ตุ้งแช่ไม่ได้เลยนะมึงเนี่ย <laughs> นั่นแหละอย่าลาก เปิดผสมนะครับบ้าบอเปิดผสม หมื่นห้าพร้อมจับ ผสมให้จนติดนะครับ เทิร์นให้จนติดเลยอะไรเป้า อืมอะไรอะไรอันนั้นนั่นนั่น Good morning <laughs> Good morning ครับ ตื่นแต่เช้ากันเลยนะครับหนาวแม่หนาวที่นี่หนาว <laughs> เฮ้ยบ้าบอตดเหรอเหม็นจังเลยเนี่ย ตดหรืออือวะ อือแน่เลยเนี่ย ลุงสวัสดิ์ครับ อืม ห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว